สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ สปอตโกลนะคะ มีการปรับลดลงค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐค่ะ รวมถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่เพิ่มขึ้นค่ะ สปอตโกลล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสองจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสองจุดสองห้าห้า ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดแปดสี่ ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ